เจอแล้ว นี่ นี่ค่ะ แต่กระโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เมื่อก่อนตรงนี้มันหลายหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ขึ้นเนาะ หอยเพิ่นบ่ขึ้นมาจ้ะ หอยจูบเพิ่นบ่ขึ้นมาเท่าใดเลยพี่น้องเอ้ย พี่ว่าบ่ตรงหม้องที่พี่ว่าเก็บนะคะตัวใหญ่ใหญ่ว่าซั่นว่ะ ที่ก็จะเลือกเอานะคะ เพราะพี่เพิ่นได้กินอุ้ยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะ เพราะพี่เพิ่นได้กินเนาะ หอยแมงภู่ด้วย นี่ เอา <laughs> มันดูจะเก็บ จับปูว่าซั่นว่ะ <laughs> พอปกถ่ายรูปเพิ่นได้จ้ะ เดี๋ยวไปลงในช่องรูปเพิ่นเนาะ ค่ะ เก็บไปเลย น้ำเพิ่นลงจ้ะแต่ว่าน้ำก็สิบ่ลงหลายเท่าใดเด้อพี่น้อง นี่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  ตัวนี้ตัวใหญ่แท้ ดูค่ะกองอยู่เนาะ ว่าจะมาเก็บไว้อะไรลูก โอ้เอามาใส่มาใส่ มันมาเพิ่นเห็น เห็นปูแล้วว่าสันวะ มาใส่แล้วเร็ว เอาไปบ่หลายดอกจ้ะพี่น้องเอาไปแค่พ่อ ให้พี่เพิ่นกินเนาะ หอยจูบ น้ำมันจะขึ้นหรือมันจะลงนี่
Mamma.
เดี๋ยวลูก
Klubba.
ที่ไหน เดี๋ยวดูสิ ว้าว very big
Varför den?
yeah very big มันจะโดดน้ำ เลย
Vad var med?
มาโดดน้ำเลยได้ไหม น้ำบ่ใครเย็นปานใดจ้ะ อุ๊บ มีหอยหวานป่ะนี่ ฮะ
Take off shoe. Go inside.
เออ I think also นี่ไง I'm gonna take off shoe มันไม่ มันหมดหนาวปานนันดอกย้อน
Må bade.
นี่ มันอยู่นี่มันตัวใหญ่นี่ นี่ นี่ เห็นว่า โอ้ข้างในพุ่นนะย้อน
Bye bye.
ฮะอะไรล่ะ
Bye.
อะไรอ้า
Go swimming.
โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
Vad var vad var det? Vad är det?
Mamma kald.
นะเอามันดูถืออักนี่ ว่าประมาณดูพี่เส
Mm.
มันดูเส ประมาณทำอะไรมาสันวะ มันดูบาดได้บาดุด
Skal du jobbe med det?
เดี๋ยวกันเด้อ โอ้พี่น้องนี่ขาตัวใหญ่ ใหญ่ก็สิวะ มอง โคกับมีแต่คือบ่เก็บว่าสันวะ โอ้เหยียบถึก
Mamma, hei selv.
ที่ไหน
Hei.
โอ้ เหยียบถึงไม่จะหอยจ้ะ
Jeg går inn.
Jeg går ned vannet. Ja, nå tar jeg av stolen da.
โอ้
Jeg sikker på at du skal gå inn i vannet.
มันหมดหลายจ้ะ มีแต่หอยแมงภู่เนาะ มองดูค่ะ หอยแมงภู่ เยอะ มาก
Ja, det gjør det. Ja da.
เยอะมากจ้ะ ตัวหน่อยมันบางงามไปไหนกันพี่น้อง นะ มันดูทำอะไร
You go find poo inside.
โอเค ไปลงไปเลย
Go inside chalet, find poo.
ไปเลยเป็นลูกแม่ตีแล้ว เป็นลูกแม่ตีแล้วอย่ากลัวน้ำ
Det er varmt i vannet, tror du?
เก็บหอยให้แน่ดูด ดูนะหอยเยอะแยะเลย อาบน้ำเลยดุด ดุดลอยน้ำเลยดุด อุ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ยายตรงนี้เยอะ ดูดูตรงนี้เยอะ หอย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 เยอะ
Mamma, hva?
หอยเยอะหอยเยอะ โอ้พี่น้อง โอ้ย หอยจูบ โอ้ยหอย โอ้โห หลายคัก
Er kald?
งามพร้อมจ้ะมึงดู
Er kjempegod varm. Ja, sol.
Mamma,
Åh.
โอ้โหป้าป๋าชู
Åh, nei.
ไหนมาก
Au.
โหว่าจะเก็บ นี่ค่ะ โอ้
Yeah.
สวยมาก โอ้ยมันโดน ตรงนี้ค่ะพี่น้อง
Mm. Får du på trynet?
โอ้ตรงนี้ งามจ้ะ
Mm.
Mamma,
Jeg vet ikke, det er under steinene, da.
นี่
Under store steiner.
สรุปเลยโอ้ยนั่นไปแล้วสรุปเลยบ่ได้อัน บ่ได้หอยแมงภู่บ่ได้หอยจูบลายค่ะ ได้แต่หอยแมงภู่ ปีเอาลูกข่อย ลูกข่อยโอ้นี่ค่ะจุด จุดหมดอยู่ พี่ปัญญากินหอยจูบจ้ะ เพิ่นก็เลยโอ้ยเลื่อนเพิ่นก็เลย สั่ง สั่งให้ตีเก็บไปฝาก ตัวใหญ่ ตรงที่พี่ว่าไปเก็บเนาะมันจะเป็นเป็นแพร่อยู่ไหมจ๊ะ เป็นตะยาน หลายกระดอกกระเดือ โอ้ตรงนี้ ขึ้นมาจับสาหร่าย ตรงนี้ค่ะ หลายค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตีจะไปเก็บหันตะยาแล้วก็แตนอีกจักหน่อยค่ะพี่ไปก็มากินด้วยกันเนาะ ตีเห็นไหมคะ ที่เห็นยาตะกแตน เลือกเอาเลยค่ะพี่น้องเฮ้ย ลาย ตัวไหนที่มันเล็กๆแล้วก็ บ่เอาไปจ้ะ ใส่น้ำไปเลย จะได้ ทำความสะอาดไปในตัว จีตอนนี้ตีอยากได้หอยจูบแล้วจ้ะ หอยแมงภูน่าจะพอแล้วนะอุ้ย โอ้ very big นกอะไรอะป้าปา นกไอ้หยังก็ตัวใหญ่แท้ ตอนนี้ตีเก็บหอยจูบเนาะ พี่เป็นอยากไปไต ตำสวนนะคะ ตัวใหญ่นะ พอแล้วไปพี่น้อง ที่จะพ่ออะไรได้จ้ะ ที่ว่าจริงจะพ่อแล้ว ผมเชื่อพี่เป็นกันยางมาเก็บ ไปกินอยู่จ้ะ แต่ช่วงนี้เพิ่นเลิกงาน น้ำมันลงเนาะ จูบกันอยู่ จับพ่อลูกคุยกัน คุยยังกัน มาเดี๋ยวตีพ่อพอแล้วย้อน มาแล้วพอแล้วล้าง ล้างหอยกัน ขออนุญาตล้างหอยก่อนหอยแมงภู่ จะได้เอาไปแช่ได้จ้ะ ไม่ต้องเอาน้ำออก แล้วก็เอาสาหร่ายอันนี้ ปกนาเพิ่นจ้ะ ปกนาเพิ่นไว้ มันจังจะอยู่ได้แบบบ่ตายเนาะ จริงๆก็บ่ตายเลยจ้ะแต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ จีก็เลยอยาก ปุ๊บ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 โอ้ยไปแล้วอันละ โอเคจ้า เอาไปแค่พอกินค่ะ เอา เลื่อน เดี๋ยวพาไปเก็บยาตะกแตนจักหน่อยจ้ะ เลื่อนรัก หืม
Skoene ikke skal gå tom, for du svetter på foten, og så blir de så lukter vondt. Så kan du at mer varm.
โอเคบ๊ายบาย
Jag kommer ha i bötter då.
บ๊ายบายมันโดด
Bøtte?
Ja.
Ja, så vannet ikke skal renne ut?
หอย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเก็บปักตะกแตนหน่อยนึง
อันนี้เอากระถางไอ้กระถางกระบังกระถางไอ้หอยติดเต็มไปแล้วจ้ะมึงเรียกน้ำมาเลาะอีกนะเผื่อว่ามันอะไรอีกค่ะตรงนี้มันก็มีหลายอยู่นี่นะอู้ตรงนี้สวยที่กันค่ะพี่น้องเอ้ยไม่ตามงามจ้ะอ่ะค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ้าฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไป
จ้าพี่น้องตีมาแวะมาเบิ่งอันนี้นะคะเพิ่นจะเฮ็ด beach เนาะเฮ็ดไอ้เอ่อสามารถมาเอ่อว่ายน้ำได้ตรงนี้นะคะ beach แล้วก็เฮ็ดหม้องให้นั่งเนาะนี่ค่ะเพิ่นเอาเอาหินมาลงนะคะเมื่อก่อนซุมตีตกปลาอยู่หันเนาะแต่ว่าตอนนี้คงจะตกบ่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เพิ่นจะเฮ็ด beach นะคะเฮ็ดให้อ่าเราสามารถมาเล่นน้ำได้จั่งซี้นะเพราะอ่าอยู่ในเมืองนะคะก็มีเนาะแต่ว่าเอ่ออยู่มัมเนี่ยค่ะเพิ่งจะเฮ็ดเนาะเพิ่นจะเอาลงค่ะ จะเฮ็ดก็โอเคนะคะก็สิได้อ่าวันหยุดจั่งซี้เนาะก็สิได้ปั่นจักรยานแล้วก็อ่าพาเด็กน้อยมามาเล่นน้ำจั่งซี้เนาะแต่ว่าอืมติวคิดว่ามันน่าจะถมมาฮอดพี้เด้อค่ะเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะแบบบ่น้ำบ่ค่อยดีปานใดเนาะโอเคค่ะนะพามามาเบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพาพี่น้องพามันรถกลับบ้านนะคะเพราะหิวข้าวเนาะตรงหั้นก็สิเป็นไอ้บ้านเรือเขาเจ้านะคะน้ำอ่าหน้าหน้าหนาวเขาจะเอาเรือไปไว้ในบ้านเรือนะคะหน้าร้อนเขาเจ้าก็เอาเรือออกมาเนาะค่ะเนาะนั่นจ้ะโอเคค่ะบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อคลิปนี้